สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเด้อ มากินข้าวปุ้นซาวอีกแล้วจ้าพี่น้อง ผักต้ม กินข้าวปุ้นซาวแล้วผักต้มจ้า เนี่ยให้ยกให้ดู อันนี้ผักต้มหลายอย่างจ้ะพี่น้อง มันก็อยู่ได้ระดับนี้เนาะพี่น้องเนาะเข้าไม่หมดจ้ะ กล้องมันเล็ก อันนี้ข้าวปุ้นเรา ข้าวปุ้นข้าวปุ้นข้าวปุ้นจ้าเนี่ย มาเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวปุ้นสาวน้ำยายแก้วเด้อจ้า ข้าวปุ้นสาวข้าวปุ้นสาว ใส่น้ำปลาแดกหลายๆ นี่ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลยนี่ หลายๆจับ ว้าโอ้ยเหนียว เหนียวเป็นตักโอ้ยมันหลายปวดพี่น้องพี่น้อง เอาไว้ก่อน มันหลายมันหลาย เอาไว้ก่อนไว้ก่อน ข้าวปุ้นซาวข้าวปุ้นซาวจ้า มาเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยรูดหน้ารูดหลังแล้ว น้ำปลาแดกข่อย น้ำปลาแดกข่อยพี่น้อง หาดลงไปเลยโอ้ยใส่ว่าสะเพีย สะพีอยู่นี่ เอาสะพีลงมา โอ้ยหาดลงไปเลยพี่น้อง ยั่วยั่ว โอ้ยน้ำบักขามบ่ได้ใส่จำมือนี้ ใส่แต่อัน เอาปลาทูลงไปน้ำ เอาปลาทูลงไปด้วยนะจ๊ะ <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ